อันนี้ผลิตไฟได้จริง
อันนี้คือผลิตไฟได้จริง Eco Friendly นะฮะดูเป็นมิตรกับธรรมชาติ ผลิตไฟข้างบนนะครับด้านล่างก็มีต้นไม้
ครับ
นี่ผมมารออันนี้อยู่นะคอนโดก็ติดได้ แม้แต่ผู้หญิงที่ไม่ต้องมีความรู้เรื่องช่างโอ
ใช่ครับ เดือนหนึ่ง้
นี่เอามาติดอย่างนี้ด้วยเหรอพี่เขาใช้กันเยอะไหมพี่ทีหนึ่งเนี่ย
ปีหนึ่งขายได้เป็นแสนตัวนะครับ
เป็นแสนตัว ผลิตเองใช้เองและทำให้ดู
<laughs>
training เองด้วย
Training ได้ <laughs> โอเค
training ด้วยอันนี้สำคัญ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่เป็นไฮไลท์ของเรา อยากติดโซลาร์เซลล์ใครบอกว่าติดได้แค่บนหลังคา ติดที่อื่นได้ไหม และจะผลิตไฟเป็นยังไง สู้บนหลังคาได้หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้พามาหาคำตอบกันครับสำหรับใครที่กำลังมองหาโอกาสเกี่ยวกับรถ EV ที่กำลังเติบโตแบบก้าวกระโดด มาแล้วคอร์สพื้นฐานรถยนต์ไฟฟ้า 4 ล้อ สอนเริ่มต้นจากศูนย์เลย สนใจสแกน QR Code หรือกดลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย โยสวัสดีครับผมเบลที่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้นะครับวันนี้นะฮะผมอยู่ที่บางบัวทองขาออกสุพรรณบุรีนะครับตามมาดูการติดโซลาร์เซลล์แบบใหม่ที่ไม่ใช่บนหลังคาแล้วเขาบอกว่าผลิตไฟฟ้าได้เหมือนกันนะครับแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะ เราก็จะเห็นว่าบางทีเนี่ยในการติดบนหลังคามันมีข้อจำกัดก็คือพื้นที่บนหลังคานะฮะก็เลยมีการประยุกต์ใช้นะครับบางที่นะฮะในต่างประเทศเขามาติดเป็นกำแพงแล้วมันเลยเกิดคำถามว่าอย่างเนี้ยติดแบบเนี้ยมันสามารถผลิตไฟฟ้าได้จริงหรือเปล่าหรือแค่เอามาตกแต่งเก๋ๆเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญกันว่ามันแตกต่างกันอย่างไรไปไม่เสียเวลาไปเลยดีกว่าครับ พี่โก้สวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับผมสวัสดีครั้บ
บโอ นี่ต้องบอกว่าเราได้เจอพี่โก้นะครับอยากให้พี่โก้แนะนำตัวเองหน่อยครับเพราะตอนนั้นเราเจอที่งาน Electric Vehicle Asia
ใช่เศรษฐกิจ
ที่ศูนย์สิริกิติ์
ครับผมใช่ครับ
แล้วพี่ก็พูดเปรยๆว่าเฮ้ยพี่เอาโซล่ามาติดเป็นรั้วผมเลยตามมาคุยนะครับเอาให้พี่โก้แนะนำตัวที่นิดนึงนะครับว่าพี่โก้ทำอะไรอะไรยังไงอยู่บ้างครับ
<laughs> ครับผมเป็นผู้บริหารบริษัทฟ้าหมาโซลาร์เทคนะครับเราเป็นตัวแทน trader นำเข้าแผงโซลาร์อุปกรณ์โซลาร์ทุกอย่าง
โอ้โหนี่
ครับ
โกดังใหญ่มากนะฮะ
อันนี้ก็เป็นสต็อกสินค้านะครับที่เอาไว้ขายให้ทาง distributor แล้วก็ชาวนาที่ต้องใช้ส่วนใหญ่ที่ภาคอีสานแล้วก็ภาคตะวันออกหรือตะวันตกหรือภาคกลางบางส่วนก็ใช้ปั๊มบาดาลเยอะก็ใช้ตัวเนี้ยไปแทนปั๊มเดิมแล้วก็ติดระบบโซลาร์เซลล์เข้าไป
จากของเดิมที่ต้องลากสายมาก็คือเอาไฟจากแดดปั๊มเอาเลย
ใช่ครับ
ถ้าอยู่ลึกก็ต้องปั๊มแรงหน่อยดูดแรงหน่อย่
ใช ใช่
ถ้าตื้นก็เอาเล็กหน่อย
ถูกต้องครับให้มันเหมาะสม
โอ้ โหนี่เขาใช้กันเยอะไหมพี่ทีหนึ่งเนี่ย
ปีหนึ่งขายได้เป็นแสนตัวนะครับ
เป็นแสนตัวคือบ้านเรานะต้องบอกว่าบ้านเรามันเป็นฐานกสิกรรมนะครับก็คือทำเกษตรซะส่วนใหญ่โอ้โหอันนี้ผมบอกเลยนะความยากของการทำสวนนี่คือสายไฟต้องลากไปและยิ่งถ้าเป็นหลายๆไร่นี่โอ้โห
<laughs> ใช่ <chuckles> ต้องครับ ค่าสายไฟก็เป็นแสน <laughs>
ค่าสายไฟเป็นแสนสู้เอาโซล่ามาติดนะครับ
ครับ
นี่ก็คือโซนของปั๊มนะฮะแล้วมีตรงไหนอีกครับพี่
ครับ มีปั๊มมีอินเวอร์เตอร์ที่เรานำเข้าเองยี่ห้อซีหนิงอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็อันนี้เป็นฝั่งสต็อกแผงโซลาร์เซลล์ครับก็มียี่ห้อลูเซน
ฝั่งนี้ แผง
GCL Canadian ที่เป็น Tier 1 แล้วก็มี Restar ที่เป็น Tier 2
ถามเป็นความรู้สักนิดหนึ่งนะครับ เวลาซื้อแผงต้อง tier one เท่านั้น แผงมันถึงจะดี ผมอยากรู้ว่ามันจริงแท้ยังไงคำว่า tier one tier two มันต่างกันยังไงพี่
Tier 1 เนี่ยคือได้รับการ approve มาจาก Bloomberg นะครับรับรองไหมครับรับรองใช่เขาจะดูความมั่นคงของบริษัทที่ผลิตโปรไฟล์อะไรต่างๆ
รับรองถูกรับรองจากบูมเบิร์ก
ว่าโอเคไหมด้าน finance statement โอเคหรือเปล่า โรงงานมีความมั่นคงหรือเปล่า เพราะว่าแผงเนี่ยมีรับประกัน 25 ปี 30 ปี 12 ปี
อย่างแผงพวกนี้
อันนี้คือ 12 ปี warranty เรื่อง productivity แตกอะไรพวกนี้สามารถเคลมได้ แล้วก็ 25 ปี 30 ปีเนี่ยคือ performance แล้วแต่รุ่น ซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่าบริษัทแผงยี่ห้อนั้นๆน่ะจะสามารถเคลมเราได้จนถึงอายุ 25 ปี 30 ปี
25 ปีก็ใช้เวลาไม่น้อย
<laughs> ใช่ครับ
นะครับบางที 10 ปีก็ปิ้วแล้ว
ถูกต้อง
อ๋อ
ซึ่ง Tier 1 กับ Tier 2 ก็มีข้อแตกต่างกันนิดหน่อยเรื่องคุณภาพเรื่อง QC พูดง่ายแต่สมัยนี้ก็ไม่แตกต่างกันเยอะละค่อนข้างจะ
เทคโนโลยีไม่ต่างกัน
ในตัวนี้ไม่ต่างกันครับ
ไม่ใช่แบบว่าเอ้ยอันนี้เป็นเทคโนโลยีแบบใหม่ผลิตไฟได้เยอะ
ไม่
ไม่
ครับ
คือต่างกันที่การรับรอง เพราะเดี๋ยวว่าจะเคลม ไม่มีคนอยู่ให้เคลมเพราะบริษัทมันอยู่แล้วอ๋อนี่ความรู้ใหม่ผมนะ
<laughs> ถูกต้องครับ
ตอนแรกคิดว่าเฮ้ยต้อง
<laughs>
tier one เทคโนโลยีมันถึงจะดีผลิตไฟได้เยอะไม่ใช่
ครับ
มันคือความน่าเชื่อถือของตัวบริษัทล้วนๆ โอ้โห
ใช่
ถามนิดนึงราคาอย่างแผง tier one กับ tier two นี่มันต่างกันเยอะไหมพี่
ประมาณ 10% บวกลบนิดหน่อยแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่ช่วงเวลาพวกนี้
10% เท่าที่ผลิตไฟเท่าๆกัน ก็คือต่างกันแค่
ใช่ครับ
10%
ถูกต้องครับ
ก็ถือว่าไม่เยอะนะพี่
ประมาณนั้นคร่าวๆไม่เยอะหรอกตอนนี้ เพราะว่าจริงๆเราเทรดตรงมาจากโรงงานเราเป็นตัวแทนโรงงานอยู่แล้วเรารู้ราคาเป็นยังไงครับ
ซึ่งตอนนี้ผมบอกเลยว่าแผงนะเห็นเขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยคือแผงมันผลิตกันจนเฟ้อ จนถึงก็ต้องเข้ามาคุมเลยนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าราคามันถูกที่สุดในรอบประวัติศาสตร์แล้วตอนนี้
บางบริษัทใหญ่ๆก็หยุดไลน์ผลิตรอให้ demand supply balance ก่อนค่อยผลิตใหม่ก็มี
เพราะตอนนี้ supply มันเยอะมากเพราะผลิตเยอะจริงๆนะพี่เนาะ
ใช่ครับไม่พอ คนใช้ไม่ทัน
คนใช้ไม่ทัน ตอนนี้ตั้งแต่ทำธุรกิจโซลาร์เซลล์มาเนี่ยพี่ว่าตอนนี้ปีนี้นี่โซลาร์ถูกลงเยอะแล้วใช่ไหมพี่
<laughs> ใช่ช่วงนี้เป็นช่วงที่นิ่งนะเรื่องราคาแล้วก็คือนิ่งแบบต่ำๆเลยนะ
ก็คือถ้าใครอยากติดโซล่าช่วงเวลานี้ดีที่สุดแล้ว
<laughs> จนถึงสิ้นปีผมว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีควรจะเก็บเกี่ยวเรื่องราคา
โอ้ นี่แหละฮะสำหรับคนที่ทำธุรกิจโซล่าโดยตรงนะนี่จากปากเขาโดยตรงโอเคนี่เราดูแผงไปแล้วมีปั๊มเห็นบอกว่ามีโซน
ครับ ครับ
training ติดตั้งด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอเค
โอเคครับ อันนี้เป็นโซนออฟฟิศของบริษัทฟ้ามานะครับ ก็จะมีห้อง training ห้องต้อนรับแขกด้านบนมีห้องประชุมขนาดใหญ่
ครับ
อันนี้ห้องผู้บริหารด้านบนนะครับภรรยาผมนั่งอยู่ ส่วนอันนี้ก็เป็นห้อง engineering
อ๋อนี่ดูนะฮะบริษัทโซล่านะครับมันต้องอย่างนี้นะฮะข้างบนนี่คือเป็นโซล่าหมดเลย
<laughs> ซ้อนหมดเลย <laughs>
โซล่าเซลล์หมดเลยนะครับอ๋อนี่คือผลิตไฟได้จริงๆใช้จริง
อันนี้ใช้จริงครับประมาณ 20 กิโลวัตต์
20กิโลวัตต์
ใช่ครับผม
โอ้โหงี้ช่วยค่าไฟเดือนหนึ่งได้เท่าไหร่นะพี่
ก็เกือบจะครบ <laughs> เกือบครบเกือบครบ
เกือบครบเลยแทบจ่ายไม่ต้องจ่ายเลย
นิดหน่อยประมาณ1,000-2,000 เดือนนึง้
นิดหน่อย โอ นี่เอามาติดอย่างนี้ด้วยเหรอพี่
<laughs> อันนี้เป็น <laughs> กิมมิค <laughs>
อ๋อมีกิมมิคให้เห็นว่าเราขายแผงนะฮะก็เลยต้องมีเอาแผงมาโชว์
ใช่ ครับด้านเนี้ยเป็นกิมมิคเฉยๆ
ไม่ได้ผลิตจริงนะพี่
ยังไม่ผลิตยังไม่ต่อไฟแต่จริงๆถ้าต่อไฟก็ผลิตได้นะ <laughs>
โอเคขออนุญาตเข้าไปดูชมออฟฟิศหน่อยนะครับพี่
ครับ ได้ครับเชิญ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 
โหนี่ไงจากข้างบนใช่ไหมพี่
ใช่ครับลากสายลงมาแล้วมาติดตั้งอินเวอร์เตอร์10 กิโลวัตต์2ตัว ยี่ห้อซีนิคที่เราเป็นตัวแทนอยู่นะครับก็สายเราจะเปรยๆไว้เพื่อให้บางที engineer ช่างที่มา
โอ้ก่อนที่เราจะไปดูตรงนั้นผมถามหน่อยว่าตอนนี้อย่างเมื่อกี้เราบอกว่าแผงมันถูกแล้ว การแข่งขันในบ้านเราเนี่ยเป็นไงพี่การติดโซลาร์เซลล์นี้เดือดไหม
เดือดเดือดเดือด
เดือดเลยนะ
จะมีช่างติดเยอะทีนี้เราก็พยายามจะทำ
อ่า
standard
อ่า
ก็เลยจะจัด training ว่าเลือกใช้สายไฟเบรกเกอร์ยังไงให้มันถูกต้องนะครับว่ามีเหตุเฉินยังไงมันจะได้ตัดในระบบ
อ่า ครับ อ่า
safety ที่ควรจะเป็น
ควรจะมีการ training ว่ามันเป็นเรื่องความปลอดภัยและมันต้องใช้ความรู้ความเชี่ยวชาญไม่ได้ทำมั่วๆซั่วๆทำมั่วๆซั่วๆเดี๋ยวมันเหม็นทั้งวงการ
ใช่ใช่ <laughs> ถูกต้องครับ ถูกต้อง
บางทีช่างทำชื่อเสียคนเดียวนะ
<laughs> อือฮึ
คนขยาดโซล่าเซลล์ไปเลยทำไงได้ทีนี้เดี๋ยวก็จะมีกฎนู่นกฎนี่ออกมาควบคุมเยอะแยะ
ใช่ ใช่ครับ
ลำบากอีกนะครับโอ้โห
ควรจะเป็นอย่างนั้น
ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
<laughs> ครับ
โอเคนี่ก็คือภายในนะครับที่เราเห็นว่าเป็นบริษัทโซล่าเซลล์ก็ต้องผลิตเองใช้เองและทำให้ดู
ครับ
training เองด้วย
training ได้ <laughs> โอเค
training ด้วยอันนี้สำคัญเดี๋ยวเราไปดูตัวที่เป็นไฮไลท์ของเรา
ใช่
ผมเชื่อว่าหลายคนรอบอกว่าเมื่อไหร่จะพาไปดูสักทีอยากรู้นะฮะ
<laughs> ได้เชิญครับ
จะได้รู้ว่ามันผลิตไฟได้จริงไหมแล้วมากน้อยขนาดไหน
ได้ครับ
ไปข้างนอก
ครับ
โหนี่ข้างบนนี่ติดอลังการมากเลยนะพี่
ครับ
อันนี้ทั้งหมดกี่แผงนะครับพี่
ที่ผลิต ใช้ไฟติดเป็นเนี่ย
20 กิโลวัตต์
30 แผง550 วัตต์
550 วัตต์
ตกประมาณ 16-17 กิโลวัตต์
แต่ทีนี้นะครับเราบอกเห็นโซล่าอันนี้คือเห็นกันเยอะแล้วชินแล้ว
ทั่วไปที่ไหนก็มีตอนนี้ <laughs>
อยากติดมาเป็นกำแพงบ้างแบบนี้เนี่ยแบบนี้เนี่ยที่เรากำลังดูกันอยู่เนี่ยพี่ถามจริงเหรออันนี้มันเป็นกิมมิคเหมือนเมื่อกี้ไหมพี่
อันนี้ผลิตไฟได้จริง
อันนี้คือผลิตไฟได้จริง
ครับแผ่น 550 วัตต์ 2 แผ่นต่อ microgrid micro inverter 1 เครื่อง AP ยี่ห้อ
อ๋อนี่ของ AP
AP System ใช่ครับ
อันนี้ก็คือโมเดล Easy One
โมเดล Easy One ครับ
ครับมันยังไงพี่
Easy One เนี่ยสามารถรองรับแผ่นได้ 2 แผ่นดูจากด้านนี้2 string
สอง string
คือ 2 แผ่นพูดง่ายคิดง่ายๆก็คือ 550 วัตต์ 2 แผ่น
ครับ
ก็เข้าไปนะครับทีนี้พอเข้าไปเสร็จเนี่ยในนี้เป็นอินเวอร์เตอร์มันจะแปลงจากกระแส DC กระแสตรงเป็นกระแสสลับ
ครับ
เรียบร้อยแปลงเสร็จปุ๊บก็มาเสียบปลั๊กตรงนี้
อ๋อนี่คือผลิตออกมาอย่างนี้นี่
ใช่
คือไล่ออกมานี่คือ output
ใช่ครับ
input ก็คือ2อันนี้
ครับ
แล้วก็ต่อมา
เอาพุทมาตรงนี้ใช่ครับ
อันนี้คือออกมาเป็น220
210 โวลต์
กี่แอมป์นะพี่
ประมาณ 3-4 แอมป์ 3 แอมป์กว่าๆ 3-4 แอมป์
3 แอมป์กว่า
ก็คือจริงๆแล้วง่ายๆนะครับปลั๊กไฟบ้านเราเนี่ยเราสามารถเอา Easy One เสียบได้2เครื่อง จริงๆ3เครื่องก็ได้แต่มันจะร้อนไปนิดนึง2เครื่องนี้สบายๆคิดง่าย
นี่คือแผงมันต้องเหมือนกันไหม
ๆไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น
ครับเพราะมันเข้าไปคนละตัวกันแต่จริงควรถ้าให้เลือกอ่ะยี่ห้อไม่เกี่ยวแต่ไซส์แผงควรจะใกล้เคียงกัน ครับ
ซ้ายขวาควรจะใกล้เคียงกัน
ใช่
และทีนี้ผมขอมาดูหน่อยทำไมพี่ติดเนี่ยทำไมไม่ติดเป็น90 องศาแบบตั้งๆไปเลยอันนี้จะต้องมีมุม
ที่ติดเป็นมุมอ่ะก็เพื่อให้มันสะท้อน ขับรถมามันเห็นแบบนั่นหน่อย จริงๆไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลยนะครับ
อ้าวจะติดแบบ90 องศาก็ได้แล้วอย่างนี้มันจะผลิตไฟสู้ข้างบนได้
ก็ได้ แตกต่างกันอยู่ประมาณ5-10%
5-10%
ที่เราดูจาก record เดิมนะครับ
ครับอย่างตัวนี้เนี่ย2แผงผลิตผ่านไมโครอินเวอร์เตอร์
อือฮึ
อันนี้ตกผลิตไฟได้วันหนึ่งกี่หน่วยครับพี่
3.9 3.8
3.9 3.8 ถ้าตี
หน่วย ถ้ามัน 100% สามารถอย่างนี้ติดอย่างงู้นนะให้มัน 100% จะอยู่ประมาณ 4.1 4.2 เบ็ดเสร็จก็คือจะ drop ลงมาอยู่ประมาณ 5% กว่าๆเกือบ6เกือบ 10% ไม่เกิน
ถือว่าไม่แย่นะ
ไม่แย่ครับ
คือมันดีกว่าเพราะบางคนแบบคือพื้นที่หลังคามันมีค่อนข้างจำกัด
สูงบ้างเต็มบ้าง
ติดอย่างเงี้ยกลายเป็นว่ามันมีพื้นที่ในการติดเพิ่ม
ครับ
วันนี้พี่ติดนี่กี่อันนะพี่
อ่า
หนึ่ง
อินเวอร์เตอร์ไมโครอินเวอร์เตอร์3ตัวแล้วก็แผงทั้งหมด6แผงเป็นทั้งหมด 3.3 กิโลวัตต์
เนี่ยพอมันติดปุ๊บนี่คือมันดูเป็นกำแพงแหมมีต้นไม้
ใช่ มีต้นไม้บัง
ดูมีความเป็น eco-friendly นะฮะดูเป็นมิตรกับธรรมชาติผลิตไฟข้างบนนะครับด้านล่างก็มีต้นไม้แต่มันดูทำไม่ยากนะ
ใช่ ไม่ยากครับอันนี้ก็ทำกันเองได้
นี่ก็คือแผงออกมาแล้วก็ ต้องมาเดินสายเองอย่างนี้มัน
อ่าใช่
ก็คือเรามาเดินสายเองอย่างนี้
ครับสายเนี่ยเป็นสายที่ใช้ภายนอกอยู่แล้วไม่ต้องกลัวเรื่องไฟฟ้า
แล้วก็ ครับแล้วก็เอามาเสียบอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
โอ้ อย่างนี้เนี่ยพอติดแล้ว2ชุดนะฮะผลิตไฟได้
อือฮึ
1.1 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง
ใช่
แต่ว่ามันก็รับไฟได้อย่างอันเนี้ยพี่หันหน้าต้องออกทิศไหนไหม
จริงๆดีสุดคือทิศใต้เหมือนด้านบน
เหมือนด้านบน
แต่ความจริงไม่ต้องเพราะจริงๆแล้วอะโซลาร์เซลล์เนี่ย
หน่อย
แผงเนี่ยมันรับความสว่างไม่ใช่รับความร้อนโดยตรงเหมือนสมัยก่อนแล้วแผงรุ่นนี้มันค่อนข้างจะดีสมัยใหม่นะครับ
ครับ
คือพูดง่ายให้มันสว่างมีแสงเข้ามามันก็จับมาเป็นผลิตไฟฟ้าได้
และยิ่งเดี๋ยวนี้มันมีแผงแบบว่าเขาเรียกว่าแผงที่มันผลิตไฟได้สองหน้า แบบอะไรนะเขาเรียก
อ่ bifacial
ครับนี่คือมันเปิดโลกผมนะ
อือฮึ
ว่าผลิตไฟได้จริงๆพี่เอามาให้ดูให้ได้ไหม
ได้ได้
ผมว่าถ้าไม่คนอยากจะให้เชื่อนะมันต้องเปิดให้เห็น
อ่า
ตัวนี้เชื่อมแอปได้ด้วยพี่
อ่าใช่ครับเชื่อมแอปได้
ขอดูนะครับ
โอเค
นี่คือ3ตัวนี้นะครับที่เป็นไมโครอินเวอร์เตอร์นะ
สามตัวนี้ใช่ใช่
AP Solar นะครับ DC1
ตัวหนึ่งจะ รับ DC 1.1 กิโลวัตต์
ผมกดนะฮะ
กดเลย ตอนนี้นะตอนนี้ผลิตได้3จุดเท่าไหร่แล้วครับ
3.67 กิโลวัตต์
ตอนนี้อยู่ประมาณบ่าย 2:45ณตอนนี้ได้ไป 3.6 กิโลวัตต์ละ3.6 หน่วย
อ๋อก็คือตั้งแต่เช้ามา
ใช่ครับ
ดูประวัติมันได้ไหมพี่
ได้เดี๋ยวนะโอเคครับอันนี้คือใช้อินเวอร์เตอร์3ตัว ครับแล้วก็ตัวหนึ่งก็ 1.1 กิโลวัตต์ ตัวแรกเป็นยังไงวันนี้ออนไลน์มาวันนี้ผลิตไปได้แล้ว 3.68 ตอนนี้ประมาณเกือบบ่าย 3อันนี้ก็ PV 2ตัว PV ตัวที่1 PV ตัวที่2ก็คือแผงตัว1ตัว2ว่าผลิตได้เท่าไหร่64วัตต์กับ57วัตต์นะครับประมาณนั้น อันนี้ก็จะเป็น curve ให้ดูว่าแต่ละชั่วโมงผลิตเป็นยังไงบ้างนะครับด้านบนเป็นตัวรวมสีส้มด้านล่างก็คือแต่ละแผ่นอันนี้ก็เป็นย้อนหลังได้ โอเคเมื่อวานก็จะเป็นอย่างนี้เมื่อวานได้ 3.98 ทั้งวันนะครับ โอ้วันซืนได้อะไรเอ่ย โอเคอันนี้
ได้4 วันนี้ได้เยอะอยู่
4 ได้เยอะครับแล้วแต่วัน
แล้วแต่วัน
ก็เฉลี่ยกันไป
อ๋อตัวนี้มีมอนิเตอร์
ใช่ของเป็นแผงเลยว่าแผงนี้แต่ละแผงเป็นยังไงบ้าง
อันนี้คือ3เครื่องรวมกัน
ใช่3เครื่องรวมกัน
ก็คือเอาแต่ละอินเวอร์เตอร์เนี่ยมารวมแต่ระบบ
ครับ ใช่เราจะดูว่าแต่ละแผงมีปัญหาอะไรไหม drop เป็นยังไงบ้างหรือว่า
พอมันเป็นไมโครอินเวอร์เตอร์คือมันแยกกันเลยอิสระ
ใช่ๆมันจะดูได้อันนี้ก็เห็นไหมผลิตได้เยอะในช่วงกลางวัน315
โอ้ผลิตได้ตั้งแต่ตี 5:45 6 โมงเก็บไฟตั้งแต่มาถึงนี่บ่าย
<laughs> ใช่
2แล้วเนี่ยเก็บมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
บ่าย 2 ครับคือจริงๆตัวเนี้ยมันทิศตะวันออกพอช่วงบ่าย อยู่หลังพระอาทิตย์
มันก็จะ drop
ถึง drop มีความสว่างก็ยังผลิตได้ ครับ นี่แหละครับคือแผงโซล่าสมัยนี้
วันหนึ่งผลิตได้ประมาณสัก4หน่วย
ใช่ประมาณ4 หน่วย
4 หน่วยเอาคูณ 4.7 ตีว่าวันละ20 บาทนะตอนนี้ค่าไฟตก4บาท70 สตางค์20 บาทคูณไป30
<chuckles>
วันก็ต้องมี 600นะครับกำแพงธรรมดาธรรมดาผลิตไฟได้นะครับ
600 เดือนละ600บาท
เดือนละ600 บาทไม่ธรรมดานะครับผมมาเห็นอย่างนี้เนี่ยมันติดง่ายขนาดนี้ถ้าติดเนี่ยมันติดง่ายเนี่ยคอนโดไปทำได้ไหมพี่
ได้ครับ
มาติดกับพวกไอ้เขาเรียกนะคือคอนโดมันจะมีระแนงตากผ้า
ง่ายเลย ระเบียง ระเบียง
ระเบียง ผมเอาไปติดดึงแล้วก็ติดแนวตั้ง
ยึดได้ครับ
ยึดเสร็จแล้วก็ต่อสายนี่มาเข้าไอ้ตัว Easy One อย่างนี้
ครับหาปลั๊กเสียบได้เลย
แล้วก็เอาปลั๊กมาเสียบอย่างนี้นะฮะอันนี้คือปลั๊กเสียบอย่างนี้
<coughs> ครับ ใช่ครับ อันนี้คือปลั๊กบ้านทั่วไปนะเนี่ย
ปลั๊กบ้านทั่วไปเสียบได้
แต่เราแค่ มุฟมาเฉย
โอเคนะฮะนี่เฉลี่ยตัวละต่อวัน3กว่า3หน่วยกว่าต่อวัน
ๆใช่เกือบ4หน่วยจริงๆแล้ว
เกือบ 4หน่วยนะฮะก็ถือว่าเยอะนะครับทีนี้ ก่อนที่เราจะเห็นว่าเฮ้ยมันใช้อย่างนี้อยากรู้ว่าต้นทุนแพงไหมพี่อย่างชุดนี้
แผงบวกอินเวอร์เตอร์ก็อยู่ประมาณ20,000กว่าๆแผงตอนนี้ตกอยู่ประมาณแผ่นละ3,000
แผงบวกอินเวอร์เตอร์แผงเท่าไหร่ครับ แผ่นละ 3,000 ถ้าเป็นแผงแข็งนี้
ใช่ ใช่ๆอินเวอร์เตอร์ก็ตัวละ8,000กว่าบาทมีสายไฟอะไรพวกนี้ก็เบ็ดเสร็จเขาขายก็อยู่ประมาณ20,000กว่าบาท
20,000 บาทชุดไป do it yourself ได้
ใช่
โอ้โห นี่ผมมารออันนี้อยู่นะคอนโดก็ติดได้แม้แต่ผู้หญิงที่ไม่ต้องมีความรู้เรื่องช่าง
ใช่ครับ ใช่
ก็ติดได้คือก็บอกการออกแบบที่ดีผู้หญิงทั่วไป
ต้องทำได้
ต้องทำได้ไม่ต้องมีความรู้เรื่องช่างก็ทำได้
ใช่เพราะจริงๆแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นระบบที่อเมริกายุโรปนิยมกัน เพราะว่าส่วนใหญ่ทางยุโรปเขาจะทำของเขาเองไม่ใช่ช่างอะไร เพราะฉะนั้นเรื่องความ safety อะไรมันต้องมันต้องง่ายไง DIY ตัวเองได้
คือยุโรปใช้อยู่แล้วเห็นพี่บอกยุโรปเขาเอามาตั้งกับพื้นเลยเหรอพี่
ใช้อยู่แล้ว ใช่ครับ
คือว่างๆพอแดดดีหามาวางเรียงเรียงเรียงแล้วก็เสียบปลั๊กเข้าบ้าน
<laughs> วาง เสียบปลั๊ก ใช่
แต่เราขี้เกียจมานั่งวางไงขี้เกียจมาลื้อเกียจมาวาง
<chuckles> ทำเป็นรั้ว
เอามาทำเป็นรั้วแล้วเดี๋ยวตอนนี้มันมีแผงอ่อนแล้วแผงอ่อนก็ยิ่งง่ายอีกเบา
ใช่ครับ มีแผงอ่อน ใช่แผงอ่อนนี่มาจากออสเตรเลียก็จริงๆในตลาดบ้านเราก็เริ่มจะมีมาขายแล้วเหมือนกัน ลองสั่งซื้อได้ครับไม่ซีเรียส <laughs>
ไม่ซีเรียสแต่ขอให้เอามาใช้กับ solution นี้
ใช่
เสียบง่ายๆก็ผลิตไฟได้ธรรมดาธรรมดา เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้นะที่พามาดูนะการติดโซลาร์เซลล์ที่ไม่ใช่แค่อยู่บนหลังคา
ครับ
กำแพงก็สามารถติดได้นะครับเพราะว่าวันนี้นะต้องบอกเทคโนโลยีของแผงเนี่ยคือมันทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับ
แถมก็บอกว่าวันนี้ราคาถูกลงแล้วในรอบประวัติศาสตร์เนี่ยต้องบอกว่าในรอบที่เคยผลิตมาเนี่ยปีนี้เขาเรียกว่า over supply นะราคามันคืออยู่ในที่จับต้องได้แล้ว
อ่าฮะ
แล้วก็คุ้มค่าต่อการติดโซลาร์เซลล์
ครับ
สำหรับการมาติดแบบนี้เนี่ยตอบได้เลยว่าโอเคไหมพี่
คุ้มค่า
คุ้มค่า
คุ้มค่ามาก <laughs>
นะครับ3ตัวอย่างน้อยๆก็เดือนละประมาณ 1,800 ต้องมี
1,800ใช่ครับประหยัดได้
นะ โอ้โหประหยัดได้นะครับแล้วก็ยังมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า micro inverter ของอย่างตัว Easy One
Easy One
ของ AP Solar ที่วันนี้ต้องบอกว่ามันทำให้การติดโซลาร์เซลล์มันง่ายไปเลยนะ แบบผู้หญิงก็ทำได้ซึ่งผมอยากเห็นนะเพราะอย่างเงี้ยน่าจะไปติดคอนโดได้ถ้าทำได้นะผมว่าจะช่วยประหยัดค่าครองชีพนะครับแล้วยิ่งใครใช้รถยนต์ไฟฟ้าอย่างของพี่นะเอาไฟฟ้าเนี่ยออกไปวิ่งหาลูกค้าได้อีก
ใช่ 3คันตอนนี้ <laughs>
3 คันตอนนี้ซึ่งถือว่าวันนี้นะเราเป็นเจ้าของพลังงานได้นะครับและนี่คือความมั่นคงของเรายุคนี้กับเทคโนโลยีโซล่าสำหรับการติดแนวตั้งแบบนี้นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะสำหรับการติดโซล่าเซลล์แบบแนวตั้งเป็นกำแพงแบบนี้นะคิดว่านี่ผลิตไฟแล้วคุ้มต่อค่าการติดตั้งไหมนะครับสามารถแสดงความคิดเห็นตามคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้าตัว Easy One นะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้เผื่อใครสนใจสามารถเข้าไปซื้อกันได้นะครับตอนนี้มีชุดขายสามารถทำติดตั้งแบบ
ครับ
Do it yourself ได้ด้วยตัวเองนะครับ
ใช่ครับ
ยังไงวันนี้ขอบคุณทางพี่โก้นะครับขอบคุณมากนะครับไว้ถ้ามีเรื่องราวที่น่าสนใจจะพามาดูกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ
ครับสวัสดีครับ